7 อาหารช่วยบำรุง ภาวะไทรอยด์ขึ้นตา ข้อ 1 ค่ะ ปลาแซลมอน ปลาทะเลน้ำลึก มีโอเมก้า 3 นะคะ ลดการอักเสบรอบดวงตา ข้อ 2 ค่ะ ผักใบเขียวเข้ม เช่น คะน้า บรอกโคลี มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ บำรุงกล้ามเนื้อตา ข้อ 3 ค่ะ แครอท ฟักทอง มีวิตามิน A สูงนะคะ ช่วยลดตาแห้ง ตาพร่ามัว ข้อ 4 ไข่ไก่ โดยเฉพาะไข่แดง มีลูทีนนะคะ และซีแซนทีน บำรุงจอประสาทตาค่ะ ข้อ 5 เมล็ดฟักทอง อัลมอนด์ แหล่งซิงค์เลยนะคะ ช่วยให้ภูมิคุ้มกันสมดุลค่ะ ข้อ 6 โยเกิร์ต โปรไบโอติก ดูแลลำไส้นะคะ ลดภูมิที่แปรปรวนที่กระตุ้นไทรอยด์ขึ้นตาค่ะ ข้อ 7 ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ มีวิตามินซีสูงนะคะ ช่วยลดการอักเสบในดวงตาค่ะ ใครเป็นไทรอยด์ขึ้นตานะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนึ่งจะมาแนะนำวิธีแก้ให้นะคะ